สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผม ถึงแม้ว่ามันจะผ่านไปแล้วก็ สิบสาม วันนะนะ ช่วงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้อัพคลิปเลยนะครับผม เพราะว่าผมขี้เกียจนั่นเองนะฮะ ถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะโผล่ไปในอีกช่องหนึ่งเนี่ยค่อนข้างเยอะก็ตามนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยก็อัดไว้แต่ว่าผมขี้เกียจตัดด้วยนั่นเองนะฮะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยคลิปนี้เนี่ยควรเป็นคลิปที่จะลงในช่วงคริสต์มาสนะฮะ แต่ว่าเราเนี่ยอัดคลิปนี้กันวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวานะฮะ ซึ่งก็เลยคริสต์มาสมา สอง วัน แล้วก็วันนี้วันที่ สิบสาม นะฮะ มกราซึ่งผมกำลังตัดคลิปอยู่ บอกเลยว่าโคตรย้อนแย้งนะฮะ ใครนะฮะที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมไปชมคลิปกันเลยนะ พูดแปลกๆเนาะ <laughs> ไม่เคยพูดแบบนี้มาก่อน
กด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  หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่หันหน้า เออเออนี่นี่
พูดสิ
ไปคลิปยัง
<laughs> มึงก็พูด
อ๋ออืมสวัสดีวันคริสต์มาสถึงมันจะเลยคริสต์มาสอะไรก็ตามวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ ล่าซานต้า
อ๋อ นี่คือคอนเทนต์ที่มึงบอกกู
ดูเห็นตรงนู้นไหม
<laughs> นี่นะ นี่ไง
อู้ดูของขวัญวันคริสต์มาสเนี่ยเห็นไหม้
โอ้ โอ
อู้โอ
โอ้
้
ในวันนี้เราจะทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะล่าซานต้าครับอันนี้คือของขวัญที่ผมมอบให้คุณในวันคริสต์มาสครับเปิดดูได้เลย
อ่า เปิดกล่องไหนดีฮะ โอเค เอากล่องนี้ละกัน มึงไม่ห้ามกูเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> มึง มึงไม่ห้ามกูเลย มึงจะทับคิวกูอย่างเดียวอ่ะ อ่ากล่องนี้กล่องนี้ละกัน
เปิดเลยครับเปิดเลยครับ
ว้าว Holy shotgun dude
กระเป๋าคนละใบครับดูกระเป๋าผมบรรจุของไว้ คลังแสง
<laughs> กะแม่งไม่ให้ ไม่ให้เกิด
อันนี้ภารกิจของเราคือตามหาซานต้าแล้วก็ ฆ่ามัน ครับอย่างแรกที่เราควรทำ ตัดไม้
เบสิกไหมครับจัด เอามึงอยู่ไหนเนี่ย
ตัดไม้อยู่
ไม่รู้อะทำขวานก่อน
อืมเออ
ตัดไม้ต่อฮะ
อยู่ไหนครับผมกำลังไปหาคุณ
ผมขี้เกียจกด เอฟ สาม ฮะ คีย์บอร์ดผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอานี่ไง อยู่ข้าง เอา เอาตะกี้กูเห็นอะไรวะ
เอา
ลบสี่สิบห้าเจ็ดสิบสอง
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บนี่นี่นี่ดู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  ปุ๊บนี่ไอ้
<laughs> มึงเอา World Edit ออก <laughs> เราต้องขุด sugar cane ไหมฮะ
ไม่ครับมันจะเป็น
ต้องหาหินดีวะ หินอยู่ไหน หินดีอ่ะ เดินไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวเจอถ้ำนี่ไงหน้าเนี่ย ใช่ป่าวะ
เราไม่เจอหมู่บ้านเลยอะครับ นี่เห็น
ไม่เห็นมีอะไรเลย มีปืนทำไมเนี่ย ไม่ต้องมีปืนก็ได้มั้ง ต้องการหินใช่ไหมฮะ มึงก็ ชีวิตมึงก็รันทดเกิน
ไม่เห็นมีหมู่บ้านเลย ทำไงดีครับ
เปิดช้างสูงๆดีฮะ
ง่ายๆครับ
บินมันไม่ต้องบินไม่ต้องบิน <laughs> เปิดช้างสูงๆเอ้าอู้
ป๊อปนี่หันหลังแล้วเจอเลยอ่ะ
<laughs> อะไรครับเนี่ย
เราหาอาหารกันครับหาอาหาร
เฮ้ยหมู่บ้านเกิดกลางน้ำ นี่ไงถ้ำ ใช่ป่าวะถ้ำลึกเปล่าโอ้ย
นะครับ
โดนยิงเอ้ยถ้ำถ้ำถ้ำลึกอยู่ลึก
มันมันเกิดเยอะวะ
ลึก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 
เดี๋ยวนี้ผมมีของเล่นโอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็น ยิงอยู่ยิงอยู่เอ้ยจะตายวะ <laughs> นี่เราไม่ตายเพราะอะไรเลยเนี่ย แค่เออ อะไรครับเนี่ย <laughs>
ไม่ประหยัดกระสุนเลย ในชีวิตต้องอยู่แต่ในถ้ำครับ
เพราะว่าหิวฮะ เกี่ยวเลยวะ โอ้โห
โอ้ โอ้มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
มาแล้ว
โอ
มาแล้ว
้ โอ้ my god
เดี๋ยววะเดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวพร้อมรบพลทหารพลทหาร เดี๋ยววะ
ไม่มาหรอกมั้ง
ฮัลโหล
ไม่มาหรอกมั้ง ไม่มีหรอก ใช่ไหม
ผมได้ยินเสียงซอมบี้แถวนี้ครับ
ได้ยินเหมือนกันแต่ไม่รู้ตรงไหน อุ้ย อุ้ย ตกใจ <laughs> ตกใจ
นะครับ
กูตกใจ Enderman เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
ตรงนี้กว้างว่ะ ใหญ่ไพศาล กูกลับแป๊บ กูเสียว <laughs> กูเสียว อุ้ยอุ้ยอยู่ไหน อยู่ไหน
เอ้ยอยู่ตะกูตะกูตะกู อ้ายพลทหารช่วยกูด้วย
อยู่ไหน มาหาดิ
มันจะเล่นกูแล้วพลทหาร
ลง ลงมา ลงมาขุดเหล็กก่อน นี่ กูใจเย็น มันก็น่าลงต่ออยู่เด้อ Let's go ชวนธรรมขยับครับ in my zone
อะไร ร้องอยู่นั่นแหละเพลง
เอส พี ดี แปดแปดแปด ไม่รู้จักเหรอวะ
เอพีดีเกินแปลก
ไม่งเหมือนเว็บพนัน
มันเป็นขนาดเลย
เฮ้ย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  มา มา หน้ากู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกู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 อีเอ้ยยิงยิงเอาช่วยด้วย
เอาตายเอา
เอาตายตายมันตาย
เอาจบแล้วเอาก็จบแล้วเดี๋ยว
อ้าว